อาชี
อาทิ
หนู
หนู
อยากใส่
ไทย
เหล็ก
เล็บ
อยู่ฟัน
ดูฟัน
เหมือนลุงวิทย์
น้องฤทธิ์
อาชี
น้องเพชรเหมือนทันด้วย
เออน้องเพชรมีฟันนะน้องเพชรยังไม่มีเหล็กเหมือนของลุงวิทย์เลยค่ะ
แน่นอนไม่มีฐานด้วย
เออฟันน้องเพชรสวยมากเลยค่ะ
ลุงวิทย์ดักทายไหม
ลุงวิทย์ใส่แล้วค่ะ เอาบอกอาชี
ดักทายน้องเพชรไหม
เอออยากใส่ให้น้องเพชรสิคะ ให้อาชีซื้อมาให้นะคะ
นี่น้องเพชรใส่เย็บด้วยนะเอามา
เอาทำเล็บให้ลุงวิทย์หน่อยทำเล็บให้ลุงวิทย์หน่อยค่ะ
ติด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 เจ๊ว่ะ
เอาข้างนี้ด้วยค่ะ
ติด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 
เอา
เอาขามา
เออทำเล็บเท้าเอาลงมาทำเล็บเท้าค่ะ
เอาสอง
เออทำเล็บเท้านะคะ โอ้มีช่างทำลุงมีช่างทำเล็บแล้ว
ติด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 
โอ้ดีจังเลย ลุงมีช่างทำเล็บแล้ว ไม่ต้องไปร้านแล้ว
ติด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 
เอานวดด้วยค่ะ นวดด้วยค่ะ นวดยังไงคะเออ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 นวดค่ะ นวดอีกข้างค่ะ
ห้าจังเลย
โอ้แต่งหน้าด้วยอ๋ออ๋อ